มาเป็นดูสิทำหน้าที่ใช่พี่ส้ม <laughs> คือไม่เห็นคืออย่างนี้วันก่อนไปนั่งร้านอาหารแล้วมันมีแก้วที่ทำคล้ายๆขวดเหล้าแล้วพี่ว่ามันสวยดีคิดเฮ้ยซื้อที่ไหนวะเขาบอกว่าจริงเขาไม่ได้ซื้อเขาตัดเอาเลยต้องซื้อเครื่องตัดพี่เลยคิดว่าเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะเผื่อทางบ้านเรากินเบียร์กินเหล้าทุกวันใช่ไหมแทนที่แบบว่าเราจะเอาขวดเท่ๆไปขว้างทิ้งเนี่ยเราเอามาตัดแล้วก็ทำเป็นแก้วดีกว่าแล้วเดี๋ยวพี่จะแบบตัดทุกวันแล้วก็เอาไปเซ็นแจกทีนี้มันจะมี2วิธีไอ้เครื่องเนี่ยไปซื้อมาจาก Shopee 1,000 กว่าบาทมั้ง 2,000 บาท
2,300ค่ะ
มันดูแล้วมันน่าจะปัญญาอ่อนครับไม่รู้ใช้ได้จริงเปล่าแต่เรามีอีกวิธีหนึ่งที่สนิกเกอร์บอกว่าใช้ที่รัดผม
ใช่ใช้ที่รัดผมแป๊บเดียว
ได้แก้วเลย
อ๋อแป๊บเดียวค่ะขวดค่ะ
ได้เลย แป๊บเดียวระเบิดใส่หน้าอะไรอ่ะ
มันชิม
ในพี่มีน้ำแข็งพี่มีน้ำแข็ง
พี่ส้ม
ทำงานเป็นทีม
ใครพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นลองดูวุ้นภาษา
เนาะ เอาจริงไหม
สักสองสามขวดนี้มันจะเริ่มเมากับแหม่มได้เลยนะ
พ่อแบบไหนคะพี่
ว่าแบบ
จับมือแหม่มมา
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยววิธีของผมนะครับง่ายๆเหมือนกับปอกกล้วยนี่สั่งยางเส้นเดียวแอลกอฮอล์
มันไม่ไหม้ทั้งออฟฟิศเหรอ
จุดปุ๊บมือกูไปด้วยมาพี่ว่าขนาดไหนครับ
เอานี่เอาแบบขนาดพอดีกินเดี๋ยวมันสูงไปกินเหล้าไม่มัน
ทุกคนพร้อมหรือยังครับมันอาจจะอันตรายหน่อยนะครับ
มันจะระเบิดในหน้ากูไหม
ไม่รู้อ่ะพี่
กูซ่อนหลังเสานี่ก่อน
ผมก็ไม่รู้ครับพี่
โอเคเราซ่อนหลังเสาแล้วเราปลอดภัยแล้ว
ไฟมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ไม่น่าจะติดนะ
เอาละทุกคนตัวใครตัวมันเด้อ
มันดับไปแล้วอ่ะมันไม่น่าจะขาดได้ในนี้จบ
ว่าได้นะพี่
ปริญญามานะมันหลอกกูไม่ได้หรอก
เปรี้ยวเอง
ใช่ว่าคือ
หลบครับหลบครับ
แป๊บนึงครับพี่
หลบครับหลบครับ
ผมจะบอกอะไรให้ฟังมันภาษาอังกฤษเรียกว่า nowhere ครับพี่
nowhere คือ
ไม่มีทาง
แบบนั้น
เฮ้ยมันไม่ขมเลยอะ
อันนี้เรียกว่าทดลองเมื่อกี้เราทำการทดลองอยู่แต่ของจริงอันนี้ไอ้เหี้ยนี่ทิ้งให้หมดก่อน
ผมจะเอาแบบจริงๆนะครับ
เผื่อทางบ้านมีแก้วมนๆอย่างเงี้ยไว้กินดื่มได้ที่บ้านเท่ๆหารายได้ได้ขายร้านขายอะไรเงี้ยทุกขวดไม่ต้องทิ้งเปล่าคุ้มเกินคุ้มต้องแช่นานไหมครับอาจารย์
ประมาณ 3 นาทีครับแล้วก็จุ่มน้ำเย็น เดี๋ยวขอเติมน้ำเพิ่มอีกครับ
ร้อนร้อน
A few minutes later.
นี่ครับคือแก้วที่เราไม่ใช่เอาละครับต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้แก้วกลับมาติดกันเหมือนเดิมนะครับ
ผลสรุปที่เราได้จากการทดลองรอบนี้ก็คือซื้อแม่งนะครับผม ดูถูกเงินน้อยเลย
ถ้าแดกแล้วบาดปากไปก็โทษสองคนนี้นะครับ มันได้ texture อยู่เด้อพี่ภูมิครับ
แดกแล้วบาดปากเลยอ่ะ ไปคลิปเลยมาช่วยแดกแล้วบาดปากเลยหน่อย
เฮ้ย feel ดีนะพี่ภูมิ
ดูดีไหม
feel ดีนะพี่
งั้นนั่นแหละแก้วประจำตัวมึง